ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงออกมายืนยันนะคะว่าพร้อมดูแลความปลอดภัยประชาชน เปิดจุดแวะพักแล้วก็ช่องทางพิเศษระบายรถนะคะแล้วก็ฝากประชาชนใช้ความเร็วรถที่เหมาะสมด้วยค่ะ
อืม
พลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจทางหลวงท่านบอกว่าการเดินทางของพี่น้องประชาชนเพื่อกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะต่างก็ทยอยเดินทางออกจากกรุงเทพกันตั้งแต่วันที่ 27-28 ธันวาคมแล้ว
ครับ
นะคะโดยภาคเหนือภาคอีสานมีปริมาณใกล้เคียงกันค่ะประมาณ 160,000 คัน
อืม
ส่วนภาคตะวันออกประมาณ 110,000 คันส่วนภาคใต้ประมาณ 100,000 คัน
ครับ
ไล่เรียงกันไปท่านผู้บังคับการตำรวจทางหลวงบอกด้วยนะคะว่าตำรวจทางหลวงมีจุดพักรถเป็นระยะให้บริการประชาชนก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะเหนื่อยก็แวะพักที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ย205 แห่งนะคะแล้วก็มีทั้งห้องน้ำใครจะไปดื่มชากาแฟ
อืม
นะคะหรือจะมีห้องพักค้างคืนด้วย
อืม
นะซึ่งหน่วยบริการก็ยินดีบริการละ1ครอบครัวหน่วยบริการละ1ครอบครัวหรือว่าแวะพักชั่วคราว 2-3 ชั่วโมงถ้าง่วง
อืม
นะคะก็ไปนอนก่อนนะคะพักก่อนอาจจะไม่มากเท่ากับปั๊มน้ำมันนะคะความสะดวกตรงนี้แต่ก็สะดวกสบายซึ่งอาจจะมีคนใช้บริการไม่มากนักโดยรวมนะคะทั้งนี้สามารถตรวจสอบและจองห้องพักที่เว็บไซต์ตำรวจทางหลวงเปิดบริการฟรีตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะ walk in เข้าไปก็ได้ค่ะส่วนการติดตามข้อมูลข่าวสารและแจ้งเหตุประชาชนสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะคะที่สายด่วนกรมทางหลวง 1586 1586 โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงศูนย์บริการข้อมูลทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์ค่ะ
ครับ
1586 กด 7 และตำรวจทางหลวง 1193 ตลอด 24 ชั่วโมง
อือฮึ
และ Facebook ของตำรวจทางหลวงจะมีการส่งผ่านข้อมูลไลฟ์นะคะเส้นทางจราจรถ้าหากเส้นทางไหนมีปัญหาเพื่อจะให้เกิดความสะดวกสบายนะคะความสะดวกของพี่น้องประชาชนในระหว่างเดินทางด้วยค่ะ